วันนี้เราพาทุกท่านมาชมโครงการบุญรักษาวิลล์ 2 กันค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสายนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ และนี่ก็คือบ้านหลังที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ บ้านหลังนี้อยู่บ้านเลขที่ 213/41 เข้าไปชมด้านในบ้านกันค่ะ สำหรับด้านในตัวบ้านนะคะ อย่างที่บอกว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเขาออกแบบตัวบ้านได้อย่างลงตัวเลย เข้ามาด้านในตัวบ้านเราจะเจอกับพื้นที่ว่างที่เป็นโถงแบบนี้ บริเวณนี้ค่ะสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นมุมรับแขก และมี1ห้องน้ำด้วยกันค่ะ2ห้องนอน ทั้ง2ห้องนอนนะคะ จะมีห้องนอนที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน และจะมีห้องนอนที่เป็นพื้นที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ และบริเวณโซนด้านหลังของตัวบ้านมีการต่อเติมทำเป็นครัวไทยไว้ค่ะทำหลังคาแล้วก็ปูพื้นติดระแนงไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับ เทสโก้ โลตัส บ่อวิน อยู่ใกล้กับเมกาโฮม บ่อวินค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดบ่อวินด้วย ใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ในงบประมาณจำกัดน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบุญรักษาวิลล์ 2 บ่อวินชลบุรี เริ่มต้นจากถนนทางหลวงยุทธศาสตร์สัตหีบ พนมสารคาม มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ขับตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย เพื่อเข้าสู่ถนนมาบบ่อพระจากนั้นให้ขับตามทางมาเรื่อยๆประมาณ 4 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ชม EP นี้แล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านบุญรักษาวิลล์ 2 สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และแอปพลิเคชันบ้านๆ แอปที่รวบรวมบ้านให้มากกว่า 2,000 รายการ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ที่ดินเปล่า และยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย สนใจดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ค่ะ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS